สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด 12 ตันนะลูกค้าครับเป็นของยี่ห้อ KOBELCO นะฮะมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะฮะยี่ห้อ KOBELCO รุ่น SK 135R-2 นั่นเองนะครับตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเป็นตัว K2 นะแน่นอน K2 ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวใหม่แล้วนะครับลูกค้าครับเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นเครื่อง common rail แล้วนะฮะจะไม่ได้ใช้เป็นตัว direct ธรรมดาแบบตัวเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะจะเป็นเครื่องคอมแล้วก็แน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะพวกการทำงานการตอบสนองของเขานะฮะพวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าจะทำได้ดีนะฮะมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อนนั่นเองนะฮะทำงานได้นิ่มไวนะฮะประหยัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ KOBELCO นะฮะ SK135SR นะครับเดี๋ยวเปิดฝาข้างดูกันก่อนเลยนะตัวนี้นะฮะใกล้ๆมือนะครับนี่ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะฮะก็แน่นอนตามไซโกเบนะเขาจะมีตัวกันเศษวัสดุนะฮะตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่กันพวกเศษฝุ่นเศษวัสดุหน้างานเข้าไปอยู่ตามที่แผงหม้อน้ำนะก็เลยทำตัวนี้เนี่ยติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะฮะสไตล์ KOBELCO นะครับนี่นะฮะด้านหลังก็แน่นอนนะตีตาโกเบแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับนี่คันนี้นะฮะบอกได้เลยว่าสภาพค่อนข้างมาสวยนะคันนี้นะฮะแจ่มมากๆเลยนะครับฝั่งนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับ นี่นะฮะแห้งๆสวยๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับสายเสริงนี่แห้งเนียนกริบนะฮะตัวนี้นะครับแห้งๆข้อต่อนะฮะสวยหมดนะฮะจุดรั่วซึมแน่นอนไม่มีเลยนะครับSK135SR นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแพ control ของเขานะครับนี่นะฮะสวยนะฮะแห้งกริบนะฮะตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะตัวนี้นะครับตัวตลับ control ก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตามสายรุ่นใหม่นะไม่ต้องไปนั่งสับสาย control ที่ตัวหัวเก๋งอีกต่อไปแล้วนะฮะมาหมุนวาล์วตัวนี้แป๊บเดียวแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับก็ถือว่าดีมากๆนะนี่ boom arm นะครับรอยร้าวรอยดามไม่มีนะคันนี้นะครับสภาพบุ้งกี่ก็ถือว่ามาสวยเลยนะคันนี้นะครับแล้วก็แน่นอนตะขอยกหนักบุ้งกี่ก็มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตามสายรถขุดของญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะมีแผ่นดันติดมาให้เรียบร้อยนะครับถือว่าดีมากๆ clearing ได้ปรับที่ได้แล้วก็เวลาแบบมีการกดเสาเข็มอะไรพวกนี้เนี่ยใช้ตัวแผ่นดันค้ำนะฮะแล้วก็กดลงไปเนี่ยนะฮะตัว balance เนี่ยจะทำงานได้นิ่งมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับถือว่าทำงานได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วตัวนี้นะครับ option ดีนะตัวนี้นะฮะแล้วก็แน่นอน track เหล็กตัวนี้เนี่ยก็จะมีเกียร์ยางหุ้มมาให้ด้วยนะครับนี่ถือว่าดีมากๆนะฮะเดินบนพื้นปูนก็ได้นะฮะไม่ทิ้งร่องรอยความเสียหายเอาไว้นั่นเองนะครับนี่นะฮะช่วงลงช่วงล่างสวยนะครับคันนี้นะครับเนียนๆกริบๆเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูภายในกันบ้างนะครับชิปนี่นะฮะเปิดเข้ามานะฮะก็เจอหน้าตาภายในแบบนี้เลยนะครับ หน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ สวยๆนะครับปิดประตูก่อนปึ๊บ ลอง test ปั๊มกันนะครับเดี๋ยวลองกดตัวจากแผ่นดันให้ดูก่อนนะครับ นี่นะฮะนิ่มๆนะฮะ กดตัวลอยได้สบายๆชิวๆนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองกดตัวด้วยบุ้งกี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่จะได้หนำใจนะฮะ นี่นะฮะนิ่มๆนะฮะถือว่าปั๊มเนี่ยยังทำงานได้แรงดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่ความหงายบุ้งกีขึ้นลงนะครับนี่นะฮะปกตินะ control ฝั่งขวานะครับเดี๋ยวลอง control ฝั่งซ้ายกันบ้างนะฮะ นี่นะกวักบูมเขาออกได้ปกตินะสวิงซ้าย ขวานะฮะได้ปกติเลยถือว่าระบบครบนะฮะพร้อมใช้งานนะโอเคเดี๋ยวมาลองในส่วนของตัวเดินกันบ้างนะครับนี่นะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะฮะ บิดตัวนะครับทีละข้างนะครับนี่นะฮะก็สู้แรงได้ดีมากๆเลยนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะอันนี้คือลองรอบต่ำเลยนะครับลูกค้าครับนี่โลสุดเลยนะครับก็บิดตัวกดตัวลอยได้สบายๆนะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนกันบ้างแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝาหลังนะฮะไปดูในส่วนของท่อเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันต่อนะฮะไปเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะครับลูกค้าครับก็เจอเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของหลักเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi D04 FR นั่นเองนะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องมาตรฐานเลยของเจ้าตัว SK135SR คันนี้นะครับนี่นะฮะบอกได้เลยว่าแจ่มๆนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับสภาพเครื่องนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆเลยนะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังสวยหมดนะฮะฝาเฟิงไม่มีรอยผุนะฮะโคนบูมหลังบูมนะฮะรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะครับตัวนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว KOBELCO นะฮะ SK135SR นะฮะ-2 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามาอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะฮะคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันตามสไตล์รุ่นใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของแรมปั๊มนะฮะเครื่องนะฮะตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะฮะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่แค่หลักต้นเท่านั้นนะครับถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้นี้กับตัว KOBELCO นะฮะ SK135SR-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่เราชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ